เราค่อยๆลงปึ๊บแล้วก็วิ่งอย่า อึ๊บ เอ้ยโอ้โหโคตรเสียวผมจะบอกกับทุกคนว่าหลังจากผมหลุดแล้ว ผมลืมเปลี่ยนหมวกเดี๋ยวทุกคนงงว่ามันไม่ต่อกัน สุดยอดไปเลย ผมรอดไปได้ไงวะโอเคตรงนี้เราต้องรอดให้ได้ยึบ โอเคเราต้องเลี้ยวตามข้ามบันไดนะฮะโอเคไปทางนี้ จากนั้นเราก็ต้องโดดข้ามฝั่งนู้นฮึบอุ้ยหนังสือตก ลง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 เพราะว่ามันมีทางเดินตรงนี้โอเคลงปุ๊บไปทางขวาทางนี้แล้วก็ไป อุ้ย เกือบไปแล้วครับผมอาจารย์ไม่เห็นได้ไงอ่ะผมอยู่ตรงนี้อาจารย์ <laughs> อาจารย์ตรงนี้มันก็แอบไม่ได้นะทำไมอาจารย์ไม่เห็นวะหรือผมหัวเหมือนกระป๋องเกินไปอาจารย์เลยไม่เห็น เฮ้ยอย่า เจอเหรอเฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์เจอได้ไงอาจารย์อย่า ผมว่าผมอยู่นิ่งแล้วนะอาจารย์แบบกองหนังสือคงแบบ บังเราไม่มิดนะฮะ เอาว่ะอาจารย์ไปแล้วโอเคเราต้องลากสิ่งนี้ไป ลากไปจนถึง อันนี้นะฮะ ว้าวโอเคถึงแล้ว หวังว่าอาจารย์จะไม่อยู่นะครับ ว้าวอุ้ยตรงนี้เป็นป้อมยามเหรอเนี่ยเงียบจัง เงียบกันไปแล้วอุ้ยตรงนี้เป็นนูนๆเหมือนกับดักเลยแอบก่อน อุ้ยอาจารย์ได้ยินเสียงไหมฮะ ไปละ อุ้ยอ๋อ โอ้ ตรงนี้มีกุญแจนะฮะเราขึ้นไปข้างบนนะฮะอุ้ยดังเสียงดังจังค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะฮะเดี๋ยวอาจารย์ได้ยินนะฮะอาจารย์ต้องอยู่ฝั่งไหนสักฝั่งแหละแต่เราขอมาทางขวาก่อนแล้วกัน เอ๊ะนี่อะไรอ่ะหมากรุกนี่ว่า ประตูนี้ไปไม่ได้ โดดก็ไม่ขึ้นอะไรวะอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เองโอเคฮึบเปิด what โห ว้าวโดนตีมาว่ะโดนตีมาว่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยไอเด็กนี่มันโดนเสียบว่ะ ตายแล้วใช่ไหม หัวใส่มงกุฎนะฮะ ข้างบนนี้มีหัวของไอ้พวกนี้วางอยู่เหมือนเราจะต้องเอาไอ้ตรงข้างบนขาวๆนั่นน่ะลงมาแน่นอน แต่ว่าเราจะขึ้นไปยังไงมากกว่ารูปดวงตาเดี๋ยวนะไอ้ตรงนี้เหมือนโดนเหยียบได้เลยโดนเหยียบเอ้ยปล่อย อ๋อ มันคือเราต้องอ๋อตรงนี้ก็มีอันนึงแสดงว่าเราต้องทำตามภาพนี้นะครับผมโดยที่อันขวาเนี่ยอยู่บนมุมซ้ายสินะโอเคได้อันที่เราถืออยู่บนมุมซ้ายแล้ว อันตัวบวกโหมันอยู่บนโต๊ะอะเราจะขึ้นไปยังไงอะเราโดดขึ้นไปเหมือนกับไอ้ฝั่งนู้นไม่ได้นะฮะอ๋อโอเคต้องเอาอันนี้มา โอเค เราเอาอันนี้มาใส่แทนไอ้ ตัวที่อยู่ฝั่งซ้ายก่อน ขึ้นอึ๊บ แล้วก็โดดขึ้น โอเคมาใส่ตรงนี้นะครับผมจำได้ โอเค เราก็เอาไอ้ฝั่งตรงเนี้ย ไปใส่อีกฝั่งนึงวางตรงนี้ง่ำไม่ยาก โอ้ โหเสียงกลไกบางอย่างทำงานนะฮะเราต้องเดินขึ้นไปเหรอ อ๋อโอเค เข้าใจละมันคือการเปิดกลไกอ๋อโอเค เราค้นพบกับ กุญแจนะฮะ โอเคหยิบกุญแจใส่กระเป๋า เรียบร้อย ทางฝั่งซ้ายจะบอกว่าเป็นห้องอาจารย์อ่ะ ขอไปดูอีกฝั่งหนึ่งก็ได้วะไปดูอีกฝั่งหนึ่งกัน โอเคเราเข้าไม่ได้ เราไปดีกว่า ไขกุญแจ ฮึบ โอเคได้แล้ว เดี๋ยว โห ไอ้บ้าเอ้ยเสียงโคตรดัง ทางขึ้นเหมือนจะอยู่ข้างบนนะเราต้องเอาอันนี้มาสินะ มาสินะ ประมาณนี้แล้วกัน ปั๊บโคตรเป๊ะประตูอีกฝั่งหนึ่งมีอะไรอ่ะ เดี๋ยวศพใครอ่ะเอ้า มีไอ้เงาดำอยู่ข้างบนด้วย ว้า ทำไมมันเข้าสิงเราตลอดเลยอ่ะฮึบโอเค เอาว่ะ เราแบบ โอเคเราไปตามเสียงไปนะฮะ อู้ โอ้โหขวดพริกไทย อุ้ยมันมีเด็กนั่นอยู่เราต้องอึ๊บ ขึ้นไป แล้วก็ค่อยๆนั่งยองลงไปปั๊บโอเคไม่มีเสียงไม่ได้ยินเสียงจับไม้เฮ้ยมันรู้เฉยมันรู้เฉย ไอ้ฝั่งนู้นไอ้ฝั่งนู้นไอ้ฝั่งนู้นมาเฮ้ยอย่าเฮ้ยไอ้ฝั่งนั้นมาไอ้ฝั่งนั้นมา เฮ้ยอย่า สดชื่นเดี๋ยวไอ้ข้างบนก็มา เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราแทบไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะแม่งก็แบบปลุกหัวหลุดออกมาสงสัยแบบจะโดนข้อต่อพอดี อุ้ยหมวกใหม่จริงด้วย แต่ว่า อ้าวมันคือการปลอมตัวหรอกเหรอทำไมเราต้องใส่หัวปลอมตัวอ๋อ โอเค โอ้ยเด็กพวกนี้อยู่เยอะมากไม่แปลกเลยที่เราต้องปลอมตัว โอ้โหดูมันคึกมากมันคึกโคตรอะไรวะเนี่ยโอ้ยอุ้ยจานตกจานตก โอ้ยไอหมอนี่คึกมากคึกมากเอ้ย อะไรอ่ะจู่ๆมาผลักกันเฉยเลยอะไรวะเอามีหันมามองอีกยอดเย้ยเดี๋ยวมาเตะหัวแตกหรอกไอ้บ้าดิโอ้โหโคตรน่ากลัวโอ้โหแม่งคึกแม่งเต้นอุ้ยมองเอ้ยเอา เฮ้ยมันตวงตีน เดี๋ยวนะ มันต้องไปทางนี้ โอเคค่อยๆเดินค่อยๆเดิน อุ้ยอ่ะเดี๋ยวโอ้ย ชิบหายแล้วยังไม่ทันได้มาถึงเลยแม่งจะวางฆ่ากันแล้วโอ้ อุ๊ยเดี๋ยวเขาทะเลาะกันอะไรอะมันกลั่นแกล้งกันเอาเดี๋ยวหยิกจมูกกันด้วย โอ๊ยอ้าวไปแล้วอันนี้ก็ไปแล้วอุ๊ยเดี๋ยว <laughs> โหดขนาดนี้ตกใส่ปะเนี่ย ตกใส่เป้าขอไปทางซ้ายทางซ้ายไปทางโอ้โหทางซ้ายแม่งก็วุ่นวายโอ๊ยทางขวาก็ได้อย่านะอย่าตกมาอย่าโอ๊ยโอเค โอ๊ยไป ชิบหายแล้ว หน้าแตกเราจะมีปุ่มตรงนี้ มีปุ่มใช่ไหมเราต้องหาอะไรโยนเว้ยไป มันถึงนั่นน่ะ มันโดนแล้วอะแต่ทำไมแตกแตกแบบไร้เสียงตรงนี้มีทางขึ้นนี่หว่า แล้วข้างบนก็ยังมีบ่วงอีกว่ะ แม่งมีเป็นทอดๆแสดงว่ามันให้เราขึ้นข้างบนเหรอไป ฮึบอ๋อโหดละ โอเคเรียบร้อยอุ้ยอันนั้นขวดอะไรอะ ชิบหายแล้วทำตกแตกเฉยเราต้องเอาลงไปข้างล่างใช่ไหม อะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจเสียงมาช้าแต่ก็มานะ ว้ายสมองแตกอีโคตรนิ่ม <laughs> โคตรนิ่มอ่ะ แบะเอ้ยได้เฉยอะไรวะแม่งได้เฉยเลยไปดีกว่า จิ๊บอุ้ย อุ้ยอาจารย์โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวอาจารย์ไม่มีใครไม่มีใคร แอบก่อน อุ้ยแม่งเอ้ยโคตรน่ากลัวกบหรือสมองวะน่ะกบหรือสมองผมมองไม่ออกแต่มันมีแง่งๆน่าจะเป็นกบอาจารย์กินกบหรืออาจารย์กินสมองครับอาจารย์เป็นฮันนิบาลเหรออุ้ยหันมามองเฉยไม่มีใครไม่มีใครตรงนี้ โอ้โห โอ้โหโอ้ยอาจารย์กระตุกอาจารย์กระตุกเล็กน้อยบนโต๊ะนี่มีปีนได้ไหมอยากรู้บนโต๊ะมีอะไร เฮ้ยปีนได้ว่ะ เอ้ยอ้าวหยิบมีดไม่ได้แต่ว่าเหมือนขวดโหลนั้นจะสามารถหยิบได้ปะ อุ้ยเดี๋ยว อาจารย์มาเหรออาจารย์มาเหรอทำไมเสียงแม่งบิวมาก โอเคเหมือนจะไม่มีนะ ไอ้ขวดโหลนี่ต้องมีอะไรหรือเปล่าวะไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวขอลองเสี่ยงไปตายทีนึงก่อนก็ได้ ขอลองเสี่ยงก่อน อุ้ย อุ้ยอุ้ยอาจารย์เห็นปะเนี่ย หรือว่าต้องเดินไปอีกฝั่งหนึ่งโดยที่เราต้องค่อยๆกระดึบไปทางนี้วะ ค่อยๆกระดึบค่อยๆกระดึบกระดึบโอเคมีทางไปต่ออยู่มีทางไปต่ออยู่ค่อยๆเดินค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินอุ๊ยทางข้างหน้ามีช่องอยู่ หรือว่าเราต้องเกาะขอบตรงกลางแล้วก็ขึ้นไปปะ เกาะขอบตรงกลางแล้วขึ้นไปเกาะขอบตรงกลางแล้วขึ้นไปว้ายเดี๋ยวอาจารย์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  อาจารย์อุ้ยดีก่อนดีก่อนโอ้ยไม่ใช่ไม่อาจารย์ไม่ได้ไม่มีใครอยู่นี่อาจารย์ไม่มีใคร อุ้ยหายอาจารย์หายว่ะแต่เมื่อกี้ผมเกาะอะไรไม่ได้เลยอ่ะ อุ้ยอ้าวปีนได้เฉยอะไรวะ อุ้ยค่อยๆย่องเดี๋ยวนะ ต้องผ่านหน้าอาจารย์ไปเหรอไอ้ขวดโหลพวกนี้คือโหลบังเหรอ เอาไว้โหลบังปะ อุ้ย อาจารย์เดี๋ยว โอ้โหอาจารย์ประกอบหุ่นอาจารย์ประกอบหุ่นชีวะเองเหรอ หันมาจากช้า อุ้ยโอเครีบไปรีบไปรีบไปเร็วรีบไป รีบไปรีบไป โอ้เดี๋ยวอาจารย์ อุ้ยอาจารย์เห็นไหมอาจารย์อุ้ยอย่าเพิ่งโอ้ยนิ้วผมจะหลุด นิ้วตรง control ผมจะหลุดอะอาจารย์เขียนอะไรบางอย่าง เราค่อยๆไปโอเคเราอยู่ตรงนี้นะ อาจารย์อย่า อุ้ยโอเคอาจารย์ไปละ ปุ๊บโอเคเรามาฝั่งนี้ละ แสดงว่าตรงเนี้ยเป็นทางไปต่อเว้ย อาจารย์ เดี๋ยวอย่า อาจารย์ แม่งเอ้ยอาจารย์เห็นได้ไงอ่ะ โอเคเราผ่านมาตรงนี้ได้แล้วครับผม ที่เหลือก็แค่รอให้อาจารย์ เดินกลับมาและหันหลังให้เราเราก็แค่เดินไป จากนั้นพออาจารย์ไปอีกฝั่งหนึ่งเราก็ค่อย อาจารย์มาฝั่งนี้ทำไม โอเคไปเลยแล้วกัน โอเค อาจารย์คงไม่มาใช่ไหม โอเคเราไปเลยแล้วกันครับ อาจารย์อย่ามาเลยผมขอร้อง อ๋อ รอดแล้วครับเย้ อุ๊ย เดี๋ยว เราเห็นไอ้ตัวนี้เหรอเราลองแบบเคาะล่อมันมาตรงนี้ดีกว่าผมว่าพื้นที่ตรงนั้นมันแคบไปมันอาจจะติดโต๊ะได้ มาดิเว้ย เยี่ยม โอ้ยเดี๋ยวเอาไม่กับดักด้วยว่ะ เอ้ยอ่ะหัวแตกไปให้หมดอุ้ยมาอีกแล้ว เอ้ย โหด ผมว่ามันต้องมีอีกแน่เลยอ่ะขอเดินเอาถือไปเลยแล้วกันทางยาวซะด้วยมาเจอกันหน่อย อุ้ยอ้าวเฮ้ยมาแล้ว ตายไปซะอุ้ยข้างหลังก็มาข้างหลังก็มา ตายไปซะเอ้ยต้องมาอีกแน่เลยถือไปก่อนไม่มาเยอะจะขึ้นเรื่อยๆวะ อุ้ยอุ้ยมันแอบอยู่เอ้ยยังไง หน่อยแน่ อุ้ยข้างหลังนี่แอบอยู่ด้วยมาแล้วมาแล้ว เอ้ยอ่า โอ้โหพวกนี้แม่ง jump scare เก่งว่ะ เห็นอะไรนูนๆผมเดาไปกับดักบทตอนเนี้ย มันจะมีปะวะออกมาออกมา เอ้า เฮ้ยนั่นเพื่อนเรา โดนห้อยอยู่บนนั้นไอ้พวกนั้น โอ้โหดูมันใส่ตูดอะไร เอ้ยไม่ เอ้ยอ้าว คือเมื่อกี้ฉันเอาศอกกระแทกหน้ามันเหรอถึงมันตายแล้วอะโคตรบ้าเลย ช่วยเพื่อนก่อน โอ้ อุ้ยเป็นไรไหมอะเอ้ยนายเป็นไรหรือเปล่า เฮ้ย โอ้ โห โอ้โหเพลงมาผมชอบอะ นายเป็นไรไหมอะ โอ้โหขนลุกเลยว่ะ คือแบบ เพื่อนเราอะโดนแบบ ไอ้พวกนี้จับไปเล่นสารพัดแน่เลยอะ ต่อไปนี้เราต้องอยู่ด้วยกันนะจับมือกันไว้ น่ารักอะขอโทษนะที่ทำให้ที่ฉันแบบว่าช่วยอะไรนายไม่ได้เลยอะ โอเคขึ้นมาได้ไหม มาช่วยกันออกไปจากที่เวรนี่กัน ผมเริ่มจะทนไม่ไหวแล้วเด็กก็เกเรอาจารย์ก็โคตรโหด อาจารย์โหดเกินคนเราอะ โอ้ ไอ้ยะ มีเปียโนด้วยว่ะมันจะมีใครมาไหมอะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันไม่มีใครมาใช่ไหม อ๋อนั่นไงผมเห็นแล้วไป โอเคเราแค่หมุนไปนะฮะหมุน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 ยกไปแล้วฮะยกไปแล้ว โอ้โหเชือกนี้คือเบาจัดเลยใช่ไหมเบาจัด ว้าวเดี๋ยวสูงเกินไปเปล่าเอ้ยอ๊อฟ โอ้โห ถ้ารอบนี้ไม่มีใครมาก็บ้านะเอาจริงๆ อันนี้ให้เราทำอะไรอ่ะ อ๋อโอเคโอเคโดดโดดฮึบฮึบอ้า โอ้ โห หวังว่าจะไม่มีใครตัวอะไรมาตอนนี้นะเว้ยคือแบบโคตรดังอ่ะ โอเคฝั่งนี้มีกุญแจอุ้ย โอ้โห ใครกำลังกินอะไรอยู่วะ เหมือนมีคนกำลังกินอะไรบางอย่างอยู่ โอเคเราลองไปดูดิเป็นอะไร โอ้โห มันกำลังแหย่กุญแจอยู่ครับเราต้องอ๋อยังไงท่อแป๊บผมเจอท่อแป๊บแล้วเราจะเอาท่อแป๊บไปฆ่า เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อน ทำไมเพื่อนถึงไปเล่นอย่างนั้นอ่ะ โอ้โหอ๋อมันเป็นการล่อเราล่อให้เราโอเคได้มา ล่อใช่ไหม กูจะ ฆ่ามึงเอง ตายนะ ตายโอ้โห แหมมันทำเพื่อนเรามันจับเพื่อนเราไปเป็นขโยงไอ้เด็กบ้าพวกนี้นี่ โอเคไขกุญแจ งับ ว้าวเรียบร้อยไป ฝั่งห้องต โอ้ยมันอยู่ตรงนี้ป่ะโอ้โหเปียโนมันมีเสียงเปียโนว่ะมีเปียโนกี่เครื่องกันแน่เนี่ยที่เนี่ย เรายังอยู่ในโรงเรียนอีกเหรอโอเคแล้วค่อยๆย่องไปเอาค้อนนะครับผม เฮ้ยทำไรอ่ะ เฮ้ยนายมาเดี๋ยวไปไหนเดี๋ยว โอเคจับให้เหรอ อ้าวเดี๋ยวเราจะฟาดยังไงอ่ะฟาด ไอชิบหาย ก็นึกว่าจะจับให้ เล่นหักคอแตกกันเหรอ เล่นหักหัวแตกเลยอ่ะแล้ว ไปกันเถอะผมเข้าใจความรู้สึกนะเขาแบบอาจจะเกินเยียวยาแล้วอะแบบ โดนไอ้พวกเนี้ยแบบแกล้งสารพัด ดูดิล่าสุดเอาแบบแขวนไว้บนข้างบนอะคิดดูนะเป็นผมผมก็ทนไม่ไหวว่ะผมก็อยากแบบ ทำร้ายมันอะอยากเอาคืนอะแต่ว่าอันนี้คือทำร้ายแบบฆ่าทิ้ง <laughs> มันอยู่ห้องนี้ว่ะแต่ว่ามัน โอ้โหมันหยุดได้เล่นด้วยโอเคไปไม่ได้ สงสัยเราได้ขึ้นไปข้างบนแน่นอนจับมือกันนะ จับมือกันไป เย้ หยุดเล่นแล้ว โอ้โหมีหยุดมีอะไรบางอย่างด้วยนะฮะเพลงเหมือนเล่นไม่ต่อเนื่องกันโอเคครับตอนนี้โอ้โหเราอยู่ข้างหน้าประตูนี้แล้วว่ะ ไปไม่ได้อ๋อโอเคขึ้นตรงนี้ใช่ไหม เรียกซะอ้อย อึ๊บ อึ๊บโดดอีก โอเคแล้วอ๋อโอเคดันใช่ไหมได้ เอาไปปีนขึ้นนะ อ้าว <laughs> ไม่ใช่เหรอ เอ้ยย่ะ โอเคไปกันดีกว่า โอ้ my god อุ๊ย อุ๊ยโอ้โหอาจารย์เหรอเนี่ยเดี๋ยว เมื่อกี้นายเกิดผลักฉันตกอ่ะต้องลงไปจริงดิ อุ๊ยโอ้โห ผมเดี๋ยวผมต้องไปทำอะไรวะเนี่ยโอ้ แม่งเอ้ย ต้องค่อยๆไปเหรอ โอ้ อ๋อเดี๋ยวอ๋อมันไม่หยุดเล่นด้วยโอเค อย่าบอกนะว่าเราต้องไปสับคันโยกตรงเนี้ย ได้ โอเคค่อยๆดึง เอ้ยอย่าเพิ่งหยุดเล่นนะผมขอหยุดก่อน อุ้ยหยุดเล่นแล้วเหรอ <laughs> แม่หยุดเล่นแล้ว โอ้ยโคตรน่ากลัว โอเคเล่นต่อ ที่เหลือเราก็แค่กลับไปโดยการใช้ไอดีแน่นอน เอ้ย โอเค ไปเสียงแม่งอะไรเสียงอะไรเสียงคออาจารย์เหรอดังเงียบ แม่งเอ้ยไม่ค่อยไว้ใจเลย บางทีมันอาจจะหยุดเร็วขึ้นก็ได้นะฮะต้องรีบค่อยๆไป เดี๋ยว น้ำหนักมันลดน้ำหนักมันหายไปเหรอทำไม ไอ้แผ่นนี้มัน โอเคเราค่อยๆโดดไป โอเค เย่ดึงไปได้ ว้ายเดี๋ยวอาจารย์อย่าเพิ่งมา ว้า ไอ้บ้าเอ้ยโอ้ยอุ้ยรีบหนีแล้วโอ้โหอาจารย์โอ้โหอย่า ขึ้นไปขึ้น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 อะไรวะเนี่ยโอ้โหจังหวะนี้ ไม่ไหวอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมาอาจารย์ ผมไปแล้วนะผมไปละ รับด้วยรับด้วย ขึ้นไปขึ้นไปว้าอย่าอุ้ยหล่นไป โห ย อาจารย์เอาเข้ามาอย่างนี้เหรออาจารย์คอไม่กระยาวไปไหนวะ โอ้โห ชิบหายโคตรลุ้นน่ะ โอเคครับผมขอจบคลิปตรงนี้ดีกว่านะครับผมแล้วพบกันใหม่ใน part หน้านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายบายครับผมยูฮู